คลิปนี้พาไปดูลีลาครับของนิโคลัสแจ็กสันครับกองหน้าตัวใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกครับเพิ่งยืมมาสดๆร้อนๆเลยนะครับจากเชลซี มาตอนแรกดีลนี่ก็มีพลิกไปพลิกมานะครับยืมเสร็จแล้วครับกำลังจะชูเสื้อครับปรากฏว่าเชลซีดึงกลับครับเพราะว่าเลียมดีแลบเจ็บสุดท้ายก็ไปดีลมาใหม่ครับได้ราคาเดิมเนี่ยแหละครับค่ายืม สิบหกจุดห้า ล้านยูโรครับโคตรแพง มาแต่ว่าก็มาดูลีลากันสักนิดหนึ่งครับนิโคลัสแจ็กสัน นี่ครับมุดมุดมาครับ ก็มีสิทธิ์การยิงประตูที่ใช้ได้นะครับอยู่กับเชลซีนี่ก็ยิงพรีเมียร์ลีกไป ยี่สิบสี่ ประตูด้วยกันครับสองฤดูกาล มาแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าซีซั่นนี้ตกกระป๋องครับนิโคลัสแจ็กสัน เชลซีก็ไปได้สองกองหน้าตัวใหม่นะครับเลียมดีแลบแล้วก็ชูเอาเปโดมาครับ ทำให้ไม่มีไม่มีที่ยืนนะครับสำหรับแจ็กสัน ก็เลยเล่ขายครับขายไม่ออกก็ปล่อยยืมมาก่อนครับให้กับบาเยิร์นมิวนิก นี่ครับก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่รูปร่างสูงใช้ได้นะครับหุ่นดีทีเดียวครับ มีสปีดความเร็วครับ จัดจ้านพอสมควร มาแต่ว่าเครื่องหมายคำถามก็อยู่ที่การจบสกอร์ของเขาเนี่ยแหละครับนิโคลัสแจ็กสัน ที่ก็มักจะสร้างความเอ๊ะเอ๊ะครับให้กับแฟนๆอยู่เสมอครับ บางจังหวะก็ตัดสินใจแปลกๆครับสำหรับนิโคลัสแจ็กสัน ก็เป็นเรียกว่าตัวอะไหล่แล้วกันครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าเบอร์หนึ่งของบาเยิร์นยังไงก็ต้องเป็นแฮร์รี่เคนครับแจ็กสันก็ถือว่าเป็นตัวรุกที่น่าจะเป็นตัวอะไหล่ได้ดีนะครับเพราะบาเยิร์นเองก็ตอนนี้มีปัญหาที่เรื่องของตัวรุก จะมามูเซล่าก็ยังเจ็บยาวนะครับเสียทั้งโทมัสมุลเลอร์ครับเลลอยซาเน่แล้วก็คิงส์ลีย์โกมันไป ได้หลุยส์ดิอาซมาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ค่อยพอครับเพราะฉะนั้นก็เติมนิโคลัสแจ็กสันเข้ามาครับนี่ เล่นได้ทั้งเป็นกองหน้านะครับแล้วก็หลากหลายตำแหน่งอยู่ครับน่าจะช่วยทีมได้เยอะสำหรับนิโคลัสแจ็กสันครับแต่ว่าช่วยแล้วจะดีขนาดไหนก็ต้องว่ากันอีกทีครับ มีออปชั่นในการซื้อขาดนะครับแต่ว่า ก็ตามข่าวบอกว่าเงื่อนไขก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ง่ายๆนะครับในการที่จะซื้อขาดครับโอ้แต่ว่า ก็เป็นดีลที่แฟนบาเยิร์นก็บ่นอุบเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ตัวมาก็ช้าเหลือเกิน แล้วราคาก็แพงๆครับ ค่ายืมที่ สิบหกจุดห้า ล้านยูโรเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวต้องมาดูฟอร์มครับนิโคลัสแจ็กสันครับว่าจะโชว์ฟอร์มได้เด็ดดวงขนาดไหนครับสมราคาหรือเปล่าครับ มาแต่ว่าดูลีลาที่เล่นให้กับเชลซีครับ มาก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับนิโคลัสแจ็กสัน นี่ครับ ก็เป็นกองหน้าที่ เรียกว่าทีมชาติเซเนกัลนะครับดูครับจังหวะกระชากมาตรงนี้ครับแล้วก็ยิงลอดขาผู้รักษาประตูครับ